บางทีคลอดออกมาอีกโอ้ยตายแต่บอกไว้เลย
อืม อืม
เอิ้นน่ะ อุตส่าห์เอาเอาผัวน่ะอายุสิบหกปีอ่ะ แกเดด <laughs> มีคนแก่แกเดดอ่ะ แกเดด
แก้แดดเนาะ
เออแกเดดแท้อ่ะ
ขอพี่โอมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้นะครับผม ชื่ออะไรครับ ชื่อ
ชื่ออะไร
เอิ้นว่า
อืม
ค่ะ
เออการจะนะอะไรก็แต่
กาญจนานะครับนามสกุล
ป้าป้า
โอ้เหรอครับผมอ่าตอนนี้สถานะ โสดหรือแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วแต่มาอยู่ด้วยกันแล้ว
มีลูกมีลูกกี่คนคะ
มีสองคนละค่ะ
สองคนผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้ชายหมดแล้วค่ะ
ผู้ชายทั้งคู่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้เหรอคะดีมากเก่งมากจะได้เขาเรียกว่าได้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 กินแรงกินนะเหงื่อใครเขานะครับ แต่ตอนนี้นี่สู้ไปเพื่อเขาก่อน นะครับนะ
สู้ไปแล้วแต่ไม่มีผู้ชายอยู่สักคนเลยอ่ะมีแต่แม่อยู่คนเดียวนี่แหละ
สองคน เอา ตอนนี้แม่อยู่คนเดียวเหรอครับ
ทิ้งมาแล้ว
เขาทิ้ง
ทิ้งแม่มาอืม
เขาทิ้งแม่หมด
เออ
จริง
ตอนนี้อยู่คนเดียว
อืม
เหรอครับ แน่ใจ
โอ้ เราจุ้นะ
โอเค แค่นี้แหละ โอ้มืดไปนิดนึง